สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งอร่อยเหาะนะ วันนี้จะพามาดูว่าวของปีที่แล้ว ว่าวอะไรนี่ นี่ว่าวอะไรเหลาเนี่ยพันนี้ ปีกกว้างนี่ปีกแคบขนาดนี้มันจะขึ้นได้อะนี่ ไปค้นเจอในห้อง เก็บว่าวของกุ้งอร่อยเหาะนะ นี่ ว่าวหลาใบทุกคนใช่ไหม ว่าวหลาใบใช่ไหมเนี่ย รู้จักบางหมัดไหม บางหมัดได้มอบให้มานะครับผม ให้มาแกะสูตรหรือว่าให้มาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้มาลองดูนะ แต่กุ้งอร่อยเหาะยังไม่เคยเห็นว่ามันจะขึ้นยังไงนะตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะ ขาดตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะเอามาปะ นี่ เอามาปะทุกคนแล้วก็มาติดลายให้สวยๆ ติดลายให้สวยเลย นะ เดี๋ยวไปลองกันดูสายธง นี่ตรงนี้ ดู ตัวนี้บางหมัดน่าจะลองไว้แล้วนะ น่าจะขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะ ดูสายธงเอียงขนาดนี้นะ เดี๋ยวมารีโนเวท ว่าวหลาใบตัวนี้กันทุกคน แล้วพอทำเสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปแข่งกับบางหมัด เพื่อนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นลายอะไรจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม มาดูซิว่าในกระเป๋า ของผมจะมีอะไรบ้าง มีกาวขวดใหญ่ มีกระดาษแก้วเลยใช้ เราจะเลือกแต่สีขาวมานะ เพื่อมาปะ นี่มาปะรอยรั่วทุกคน หอก็มี ดอกทุกคนดอก ซึ่งตอกมาแล้ว ก็เป็นดอกลายไทยสีต่างๆนี่นะ เดี๋ยวเราจะมาติดกับที่ว่าวลาใบ ส่วนมากที่เห็นที่เขาแข่งกันนะทุกคนจะไม่มีลวดลายอะไรเลยว่าวลาใบแบบว่า สีพื้นนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งอร่อยเหาะจะเอาลายมาติด มาดูกันว่ามันจะ แปลกตาและสวยขนาดไหนนะครับผมต้องย้ำ กระดาษก่อน ย้ำก็เราก็ มันแหกแบบนี้เราก็ฉีกเลยทุกคน ฉีกให้มันเป็นรู ฉีกออกไปเลย แล้วเราก็มาตัดกระดาษใหม่ ให้กะให้แบบว่า ให้มันพอดีกับรูเดิมนะ นี่ทำแบบนี้ แล้วเราก็ปะ เป็นคนปะ ประมาณนี้มั้ง เฮ้ยเกือบไม่พอทุกคน ช่วงนี้ฝนตกนะทุกคนไม่ค่อยลงคลิปเลยนะ พี่กุ้งว่าจะไลฟ์สดทำว่าวบ้างนะ ปะลงไปเลย โอ้โหเป็นรูเยอะเลย แต่ว่ากระดาษมัน ชำรุดอะนะ มันผุแปลว่ามันเหมือนกับมันเป็นรอยสนิมมาทุกคนมันโดนเหมือนสนิมกัดเป็นรูเป็นรูเป็นรูมาเลยนะปะให้หมดเลย ได้มีลมเข้า ถ้ามีลมเข้ามันขึ้นไม่ดีทุกคน หัวก็แหก ปีกฝั่งนี้แหกไหม ไม่แหกนะ มาปากนี้ตรงนี้กันเลย ตรงนี้ก็แหกนี่ ที่ท้าย ปากข้างหลังดีกว่านะ รู้สึกว่าปากข้างหลังง่ายกว่า นี่มาถึงเราก็ ไอ้ที่เดิมนี่ก็เอากาวติดเลยทุกคน เอากาวติดไปเลย แล้วก็ปะที่หัวทุกคน ปะที่หัวแล้วก็ปะที่ตูด ปะที่ตูดแล้วก็ปะที่หัว แค่นี้พอไหม โอเค น่าจะพอ ตัดกันเลย ตัดแบบนี้เลย ประมาณนี้ทุกคน ทากาวลงไป เห็นแบบว่ามีขี้มอดด้วยนะทุกคนนะ ไม่รู้มันขึ้นไปกลางอากาศแล้วมันจะหักโผงหรือเปล่านะ แต่ว่าบางหมัดเหลาไม้สวยมาก ดูกลมกิ๊กติดลายกันเลย มาดูซิว่าผมมีลายอะไรกันบ้างนะ นี่ เดี๋ยว มีลายอันเล็กด้วยทุกคน ทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่ เป็นลายแบบนี้นะ ลายไทยทุกคน ลายดอกไม้ ดอกไม้ไทย ก็มีทั้งสีเงินสีทองนะ ดอกเล็กดอกใหญ่แบบนี้นะ เป็นไงทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ติดนะ นี่คือแบบว่าคร่าวๆ คร่าวๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคน ลายไทยของกุ้งอร่อยเหาะ ซึ่งมันไม่รู้สวยหรือเปล่านะ ดู <laughs> ว่าวหลาใบติดลายไทย ที่สำคัญมันจะขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมจะไปลองให้ชมนะครับ ในคลิปต่อไปทุกคน นี่ เป็นไง ข้างหลังไม่ติดอะไรนะ เพราะว่าเราโชว์แต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะ มันจะขึ้นไหมวะ เดี๋ยวลองดูดิ ไม่ขึ้นก็หักอ่ะ เพราะว่าไม่รู้มันพุกหรือยัง หนึ่งสองว้าว ผ่าหัวเลยทุกคน ผ่าหัวเลยนี่ผ่าแบบนี้เลยแล้วก็โช่งพ้นไปหลังแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่ามันจะโช่งพ้นไปหลัง แบบนี้ไหมนะ เราติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ